สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับภูมินวภูมิวงศ์เลิศสิรินะครับ และนี่คือ ECT Open House ครับ 2021 ตอน 30 ปีกับวิถีที่เปลี่ยนไป และนี่คือ part ของรายการออนไลน์นะครับ เราจะเชิญนะครับศิษย์เก่านะครับศิษย์ปัจจุบันนะครับท่านคณะอาจารย์นะครับ มาพูดคุยกันถึงความประทับใจนะครับของภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาครับ และตอนนี้ภูมิอยู่กับอีกหนึ่งท่านแล้วนะครับ อยู่กับภูมิตรงนี้แล้ว สวัสดีพี่ภาคจาก Zoomdara ครับ สวัสดีครับพี่ภาค
โอ้สวัสดีครับน้องภูมิสวัสดีครับสวัสดีน้องๆที่ดูไลฟ์นี้อยู่ด้วยนะครับ
ครับ ครับพี่ภาคแนะนำตัวเองหน่อยครับว่าชื่อนามสกุลอะไรแล้วก็ ECT รุ่นที่เท่าไหร่ครับ
โอเคครับสวัสดีครับน้องๆพี่ภาคนะครับปรัตถกรคุณพันธ์ครับ ECT 22ครับผม
ECT 22
พี่รุ่น22ใช่
ครับปัจจุบันครับพี่ภาคนะครับประกอบ
ห่างไกลไหมห่างไกลไหม
ไกลครับ <laughs> ไม่ไกลพี่ภาคผม28ก็6ปีแต่พี่ภาคเนี่ยจะมาช่วยงานที่มอตลอดบางทีมีกิจกรรมอะไรก็จะได้เห็นพี่ภาคเวลาสู่แสงเทียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปค่ายไปละครอะไรอย่างงี้ครับพี่ภาคครับปัจจุบันพี่ภาคเนี่ยประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ปัจจุบันพี่เปิดสำนักข่าวแล้วก็บริษัททำ event organizer ครับก็คือชื่อบริษัท Zoomdara จำกัดนี่แหละก็คือหลักๆแล้วมันจะมี2 part ก็คือ part ของ กองบรรณาธิการก็คือทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนนี่แหละแล้วก็อีก part หนึ่งก็คือเป็น part เกี่ยวกับevent organizer ก็คือจัดงานอีเวนต์แล้วก็ รับผลิตสื่อทุกชนิดเลยของบริษัทพี่ซึ่งพี่ก็ดำรงตำแหน่งประธานบริหารบริษัทนี้ครับ
อะไรครับขออนุญาตสอบถามพี่ภาคว่าอะไรคือทำให้เราไปเปิด Zoomdara ไปเป็นเจ้าของตัวมันด้วยตัวเองครับ
จริงๆมันต้องเท้าความก่อนโอ้โหมันเท้าความนานเหมือนกันเนาะตั้งแต่พี่รู้สึกว่าพี่อยากเป็นสื่อมวลชนตั้งแต่ป.4 อะตั้งแต่ป.4 <laughs> แล้วก็ได้เข้าไปเรียนในภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาของเราเนี่ยซึ่งมันเป็นหลักสูตรเทคโนโลยีการศึกษาและสื่อสารมวลชนใช่ไหมคือพอมันเป็นสื่อสารมวลชนเนี่ย เอาจริงเราอ่ะจะได้เรียนทุกอย่างแหละแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราอ่ะชอบอะไรที่อาจารย์เขาป้อนให้ที่เขาสอนให้ในแต่ละเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน4 ปีที่เราดำรงชีวิตอยู่ในภาควิชาเนาะแล้ว เราก็ชอบวิชา เขียนข่าววิชาการเขียนมากๆที่อาจารย์กุลธิดาเนี่ยเป็นผู้สอนซึ่งไม่รู้ว่าทุกวันนี้อาจารย์ยังสอนอยู่หรือเปล่าเนาะแต่แล้วก็
สอนอยู่ครับสอน
แบบวิชาการรู้เท่าทันสื่อสัมมนานู่นนี่นั่นของอาจารย์เอ๋ยอาจารย์พรพัฒน์สอนเนาะเราก็ชอบมาตลอดซึ่ง บวกกับตอนอยู่มหาลัยอ่ะเราก็เป็นพิธีกรมหาลัยด้วยแล้วเราก็มีโอกาสได้ฝึกงานในสายข่าวที่เราต้องการด้วย มันก็เลยเริ่ม เริ่มเอาความชอบนั้นอะมันเป็นความรักเรื่อยๆแล้วมันก็ได้ทำทุกวันทุกวันทุกวันพี่อะเรียนที่ภาคอะตั้งแต่ปี55เนาะเข้าปี1ปี55เพราะฉะนั้นปี57 58เนี่ยจะเป็นช่วงฝึกงาน ซึ่งพี่ก็จะได้ไปฝึกที่หนังสือพิมพ์ Post Today แล้วก็ทำงานสายข่าวบันเทิงเนี่ยมาตลอดตั้งแต่ปี57ก็คือทำงานตั้งแต่ยังไม่จบอะตั้งแต่ปี57ก็รับจ้างเขียนข่าวนู่นนี่นั่นจน ไปเป็นพนักงานข่าวของหลายๆสำนักข่าวมาเรื่อยๆจน คิดว่า connection อะมันมากพอแหละ ในสายงานเนี้ยมัน5 6 7 ปีได้มันคิดว่ามันมากพอที่เราจะสามารถเท connection ทั้งหมดเนี่ยให้ บริษัทตัวเองหรือว่าธุรกิจตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยซึ่ง พี่อะไม่ใช่ว่าไม่เคยไปลองทำอย่างอื่นนะพี่ก็เคยที่ไปเปิดคาเฟ่ร้านกาแฟ ไปเป็น PR ประชาสัมพันธ์ไปหลายๆอย่างซึ่งพอมันไปแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันก็อยู่กับมันได้ไม่นานแต่พอทุกวันเนี้ยพอ มันอยู่กับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักแล้วมันเป็นสิ่งที่เราซึมซับและเรียนมาตลอดอ่ะ มันก็ทำให้พี่อ่ะ อยู่กับมันได้แล้วก็คิดว่าพี่จะเปิดพี่ก็เลยเปิด
ก็เลยเปิดแล้วก็ทำมันขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่แล้วก็เลยเปิดมาเป็นสำนักข่าวบันเทิงแล้วก็ event organizer ทุกวันนี้ใช่
ครับเอามาฟังใน part ของสำนักข่าวบันเทิงกันบ้างดีกว่าครับสำนักข่าวบันเทิงจะเห็นพี่ภาคเนี่ย
อืม
ทำสื่อแบบออนไลน์เยอะมากนะครับก็มีไปแทบจะทุกคือเนี่ยผมนั่งเลื่อนดูอยู่ใน
อืม
Zoomdara ก็จะมีหลาย content พี่ภาคเองก็จะได้แบบไปสัมภาษณ์ด้วยตัวเองเลยก็มีใช่ไหมครับไปแบบเจอดาราเยอะแยะอย่างเงี้ยคืออย่างตัวเด็กๆเนี่ยบางคนบอกอุ๊ยฉันชอบดารามากเลยเวลาพี่ภาคไปทำงานกับดารานักแสดงคนบันเทิงจริงๆเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ จริงๆจะบอกว่าวงการบันเทิงอ่ะจะว่ากว้างก็กว้างจะว่าแคบก็แคบแต่เราต้องใช้ อาศัยมนุษยสัมพันธ์เนาะใช้ความมีมนุษยสัมพันธ์ใช้ความจริงๆมันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอย่างที่บอกอย่างที่หลายๆคนเคยได้ยินว่าสื่อมวลชนกับนักแสดงกับดาราเนี่ยมันต้องพึ่งกันไปเนาะนักข่าวจะมีงานก็ต่อเมื่อดารามีงานดาราจะมีงานก็ต่อเมื่อมีข่าว เพราะฉะนั้น ได้พูดถึงความน่ารักของวงการบันเทิงวงการบันเทิงมัน ถ้าคนข้างนอกมองอาจจะมองว่าแบบ มันมายา มัน พูดง่ายๆมันปลอม แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาสัมผัสจริงๆแล้วอะกระบวนการทำงานอะมันมีอีกหลาย process ที่หลายๆคนที่ไม่ได้เป็นสื่อไม่ได้เป็นนักแสดงอะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่เราจะนำเสนอข่าวออกไปหรือว่าส่งสารออกไปให้ผู้รับสารได้รู้ถึงสารที่เราต้องการจะสื่อสารออกไป ความซีเรียสของมันก็มีพอๆกับข่าวอื่นๆที่ถูกนำเสนอในให้มวลชนได้รับทราบในสังคมเราเช่นกันส่วน ดาราก็ อย่างที่หลายๆคนรู้หลายๆคนทราบก็ เราโตมาไม่เหมือนกันเนาะแล้วเราก็ถูกเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันเราอยู่ในสังคมที่แตกต่างกัน ร้อยพ่อพันแม่ก็จะมีหลายๆนิสัยหลายๆบุคลิกลักษณะแตกต่างกันไปแต่เท่าที่พี่เจอเนี่ยก็จะเป็นแนวน่ารักทั้งหมดซึ่งในวงการบันเทิงเนี่ยก็มีหลายคนที่เป็นเพื่อนพี่จริงๆ ก็น่ารักส่วนที่ไม่น่ารักก็บางส่วนเท่านั้นเองแล้วก็เว้นไว้ก็จะรู้กัน
อ๋อครับโอเคครับพูดถึงซูมดาราแล้วปีที่แล้วไม่แน่ใจผมจำไม่ผิดว่าช่วงปลายปีหรือว่าสิ้นปีซูมดาราอวอร์ดนะครับใช่ไหมครับ and Showcase 2020อันนี้พี่ภาคจัดขึ้นมาเองเลยใช่ไหมครับที่โรงละครแห่งชาติ
ใช่ครับก็คือเราอ่ะอย่างที่รู้ว่าทุกสิ้นปีทุกกลางปีหรือทุกๆการปิดไตรมาสของวงการบันเทิง จะมีการมอบรางวัลให้กับคนบันเทิงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจรวมถึงเป็นการสานสัมพันธ์เหมือนเราสานสัมพันธ์พี่น้องกันในภาควิชาอะไรอย่างเงี้ยวงการบันเทิงก็เช่นเดียวกันนักข่าวกับนักแสดงก็จะต้องมีการสานสัมพันธ์กันมาไม่ว่าจะเป็นนักข่าว แฟนคลับหรือว่าดาราเนี่ยเราอะในฐานะที่เราเป็นสื่อเนาะเราเป็นสื่อมวลชนเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงแล้วก็เป็นตัวกลางระหว่างแฟนคลับกับดาราให้ได้มากที่สุดพี่ก็เลยผุดโปรเจกต์ Zoom Dara Award and Showcase 2020 ซึ่ง ก่อนหน้านี้พี่เคยจัดแล้วแต่คือมันเป็นออนไลน์ เพราะว่าพี่ไม่สามารถที่จะจัดได้นอกจากมันโควิดมา2ปีแล้วเนาะ พี่ก็เลยจัดปีนี้เป็นปีแรกแล้วก็คือทำมาก็ยังไม่เคย grand opening บริษัทเลยก็เลยถือว่าเป็นงานเปิดตัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆครับแล้วก็ดาราก็ตบเท้าเข้าร่วมกว่า100กว่าคนเลยทีเดียวปีที่แล้ว
มีการแต่งเพลงและมีพี่ต้นธนสิทธิ์มาร้องเพลงด้วยครับ
อันนั้นเป็นเพลงใหม่ที่พี่อยากให้โปรดิวเซอร์แต่งขึ้นมาใหม่ แล้วก็ รบกวนให้พี่ต้นธนสิทธิ์มาร้องซึ่งพี่คิดว่าพี่จะไม่เอาเพลงนี้ไปเป็นเพลงของใครซึ่งแต่ละปีก็อาจจะได้ฟังศิลปินนักแสดงเนี่ยที่หมุนเวียนกันมาร้องแต่ละปีเนี่ยไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ย
นั่นก็คือความตั้งใจของพี่ภาคนะครับงานนี้อันนี้ขออนุญาตถามแล้วเราหมด <laughs> ไปพอสมควรไหมครับงานนี้
ถับเลยก็คืองานนี้หมดไปพอสมควรไหม ไม่หลักแสนแต่กำไรกลับมาก็หลักล้านอยู่ปีที่แล้วต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยที่แบบว่าเขาให้การตอบรับอย่างดี
ครับนี่คือ part ของซูมดาราทั้งในส่วนของ บันเทิงเองแล้วก็อีเวนต์เองครับกลับมาที่ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาครับพี่ภาคครับอยากให้เล่าถึงความประทับใจระหว่างที่พี่ภาคเรียนหน่อยครับ
ความประทับใจที่อยู่ที่ภาคใช่ไหม
ครับ
โหจริงๆอะเรื่องราว4 ปีเนาะมันเกิดขึ้นเยอะมากๆแล้วความประทับใจอะมันเยอะมากๆจริงๆ <laughs> คือแบบตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวเข้าไปสอบเนาะสอบเรียนเข้าเรียนคือแบบ มันลุ้นทุกนาทีแต่คือจะบอกก่อนว่าภาคเราอะ มันคือความอบอุ่นที่เดินที่เวลาเหนื่อยทีไรก็อยากกลับไปทุกที มันคือสถานที่ที่ อยากกลับไปตลอดแล้วก็ถ้าให้พูดถึงความประทับใจอ่ะอาจจะยกสักเรื่องหนึ่งมาไม่ได้หรอกจริงๆมันรวมกันเป็นวงกลมอยู่ในใจตลอดเวลาเลยแล้วก็มันเป็นอย่างที่พี่บอกว่าอาจารย์ทุกท่านก็คือถ้าน้องๆอยู่ในภาควิชาหรือว่ากำลังจะเข้ามาเรียนหรือเรียนหรือจบไปแล้วเหมือนพี่เนี่ยก็คิดว่าน่าจะคงยังคิดถึงภาควิชาเราอยู่เสมอเพราะว่า พี่ก็กล้าพูดว่า ภาควิชาอื่นหรือมหาลัยอื่นหรือที่อื่นก็คง ไม่ได้โดนเอาใจใส่หรือว่าไม่ได้โดน มอบความรัก เหมือนที่อาจารย์เราทำกับเรา หรือไม่ได้มอบความเป็นกันเองหรือไม่ได้มอบอะไรดีๆความหวังดีให้กันเหมือนที่เราเป็น ในภาควิชาเรา คงไม่มีใครมานั่งถามว่ามีตังกินข้าวไหมมีตังกินขนมไหม วันนี้เข้าเรียนมายังไงฝนตกนู่นนี่นั่นคือทุกคนที่เขาบอกว่าพ่อแม่คนที่สองอ่ะ ที่ภาคเราเป็นจริงๆนะแล้วก็คือเป็นทุกคนแล้วก็คือ ความประทับใจเนี้ยมันน่าจะอยู่ในใจของรุ่นพี่อย่างพวกพี่หรือว่าน้องๆที่กำลังจะเข้ามาหรือที่กำลังเรียนอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่า พี่ว่าหลายคนคงจะซึมซับได้ตรงนี้ จากการที่แบบทุกคนใช้ชีวิตอยู่ตลอดเนาะอย่างที่รู้กันว่าเด็กภาคเราอ่ะมันก็จะไม่ค่อยไปนั่งที่อื่นไม่ค่อยไปไหน ก็อาจจะมาอยู่ที่ภาคอะไรเงี้ย พี่ว่าตรงนี้แหละมันคือ ความประทับใจของชาว ECT เนาะที่แบบว่ามีอาจารย์ที่ดูแลดีมากๆอบอุ่นภาควิชาที่น่าอยู่แล้วก็บุคลากรต่างๆคือ ที่เขาพูดว่าเป็นครอบครัวคือครอบครัวจริงๆ นั่นแหละคือความประทับใจสำหรับพี่นะแต่คนอื่นเขาอาจจะแบบ มีความประทับใจอะไรอื่นๆ อีกอะไรเงี้ยแต่ของพี่คือนี่เลยต้องความอบอุ่นของภาควิชาเรา
อยากให้พี่ภาคครับฝากบอกอะไรถึงน้องๆที่โอ้โหเรามีตั้งหลายคลิปมีหลายคนมาสัมภาษณ์อยากจะฝากบอกอะไรกับน้องๆถ้าเข้ามาดูแล้วอย่างเงี้ยเขาสนใจอยากจะศึกษาต่อที่ภาควิชาอยากจะฝากอะไรน้องๆรุ่นใหม่
ก็อย่างแรกเลยคือ ขอให้มีความตั้งใจที่จะมุ่งมั่นที่จะศึกษาศาสตร์ด้านนี้จริงๆเนาะเพราะอย่างที่บอกไปว่าภาควิชาเรามันมีความพิเศษตรงที่ เราได้เรียนทั้งเทคโนโลยีการศึกษาและสื่อสารมวลชน มันเป็นสองฝากสองฝ่ายที่มันประสานกันได้อย่างแบบ ลงตัวแล้วก็ขออยากให้น้องๆที่แบบก้าวเข้ามาแล้วเนาะเอาน้องๆที่ก้าวเข้ามาก่อนก็ รักภาควิชาเยอะๆเพราะว่ารุ่นพี่ก็รักภาควิชาเยอะๆรักภาควิชามากแล้วก็รักอาจารย์มากๆแล้วก็อยากฝากไว้ว่าแบบอยากดื้อกับอาจารย์มากบางทีแบบว่าพี่เข้าใจเลยนะเวลายืนสอนที 3-4 ชั่วโมงอ่ะมันเหนื่อยมาก บางทีก็เข้าใจความเป็นเด็กความเป็นอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็อยากให้รักอาจารย์มากๆรักภาควิชามากๆแล้วก็ตั้งใจเรียน พี่จะบอกว่าทุกๆวิชาที่ได้เรียนที่ ที่ภาควิชาเรา จบออกมาแล้วมันได้ใช้จริงๆ อย่างพี่เป็นนักข่าวใช่ไหม กราฟิกพี่ก็ได้ใช้ เกมพี่ก็ได้ใช้คือพี่ได้ใช้หมดเลยเว้ยในสายงานเราอ่ะจะได้ใช้ทุกอย่างเลยแล้วโอกาสอ่ะมันจะ มีมากกว่าคนอื่นที่จบจากที่อื่นหรือที่เรียนจากที่อื่นเพราะอาจารย์เราอ่ะให้เรามาทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับ น้องๆแล้วว่าน้องๆจะหยิบยกมันมาใช้ในชีวิตจริงได้มากน้อยขนาดไหนเพราะชีวิตหลังจาก รับปริญญาจบแล้วอ่ะมันมีอะไรมากกว่าที่อยู่ในภาควิชานั้นก็ขอให้น้องๆสู้ๆส่วนน้องๆคนที่จะเข้ามาเรียนในภาควิชาเราเนาะ ก็อย่างแรกเลยพี่ก็อยากให้ ถามใจตัวเองดีๆก่อนว่าเอ้ยเราชอบ ศาสตร์ทางด้านนี้จริงหรือเปล่าเรามีความรักด้านนี้จริงๆไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าพอเข้ามาแล้วอะ ถ้าไม่ชอบอะถามว่ามันซิ่วได้ไหมมันก็ซิ่วได้แต่คือมันก็น่าเสียดายที่อาจารย์หรือว่าพี่ๆหลายคนเขาให้โอกาสเราเข้ามาตรงนี้แล้วเนาะอย่างที่บอกไปว่าไม่รู้ว่ามันยังเป็น อันดับแรกๆของมหาลัยอยู่หรือเปล่าที่เด็กๆยังยื่นสมัครแล้วก็อยากเข้ามาเรียนในภาคเราอะไรเงี้ย ก็อยากให้น้องๆตั้งใจแล้วก็ อาจารย์เราก็ยังเน้นย้ำว่าอาจารย์เราอ่ะดูแลดีจริงๆแล้วก็ภาควิชาเราก็อบอุ่นมากจริงๆก็อยากให้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน
โอเคครับพี่ภาคครับสุดท้ายนี้ครับให้ฝาก Zoomdara หน่อยครับเชิญได้เลยครับ
Zoomdara แหละครับ Zoomdara ก็เป็นสำนักข่าวที่ฮอตที่สุดในยุคนี้โอ้โหกล้าเคลม <laughs> ใครเคลมไม่รู้แต่ฉันเคลมแล้วก็คือ น่าจะถูกจริตกับวัยรุ่นแล้วก็สาวๆเพราะ target ของพี่เนี่ยโดยมากจะเป็น target สาววายจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ข่าวบันเทิงทั่วไปเนาะก็ใครที่สนใจข่าวสารแวดวงวงการบันเทิงก็สามารถเข้ามา รับชมแล้วก็เสพสื่อได้ที่ www.zoomdara.com แล้วก็ทุกช่องทางออนไลน์นะครับพิมพ์เลยว่า Zoomdara เนาะมีทุกช่องทางเลยนะครับรวมถึงการผลิตสื่อทุกชนิดด้วยไม่ว่าจะเป็น Event Organizer จัดงานต่างๆก็ มาดูได้แล้วก็ใครที่อยากร่วมงานก็สมัครได้รวมถึงใครที่อยากฝึกงานกับพี่ก็มาฝึกได้นะครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่ภาคมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็บอกเล่าประสบการณ์รวมถึงให้ความรู้กับน้องๆนะครับขอบคุณพี่ภาคมากครับ
ยินดีมากๆเลยครับโอกาสหน้าก็เดี๋ยวเจอกันที่ภาควิชาเนาะใครที่เรียนอยู่หรือว่ากำลังจะเข้ามาเรียนเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่างพี่กลับไปแน่นอน
โอเคครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ